คุณจิราภรณ์ ไชยรานะครับ หรือว่าคุณเหมี่ยวครับ อันนี้จะมีปัญหาเรื่องของต้อลม แล้วก็ ปวดตรึงปวดตึงบริเวณสะบักใช่ไหมครับ สวัสดีครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับ ขอเรียนเชิญคุณใบไผ่ภูมาศครับ ชื่อเพราะมากครับ สวัสดีค่ะ เชิญครับ คุณจิราพรนี้จะเป็นปัญหาเรื่องของต้อลม
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเอ่อต้อลมนี่เป็นมานานแล้วอะค่ะ
เป็นมานานแล้ว
เป็นตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมอะค่ะ
ครับ
ก็
อาการมันเป็นยังไงครับ ต้อลม
ก็ตาจะแห้งๆอะค่ะ
อืม
ถ้าโดนแสงโดนไฟหรือนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย
ครับ
หรือว่าไปเดินห้างนะคะ ถ้าถ้าเดินเดินห้างแล้วเจอแสงไฟมากๆ แล้วก็เอ่อเจอแอร์ที่มันทำให้เอ่อ เยื่อบุตาเราแห้งอะค่ะ อันนี้จะปวดมาก
รู้สึกยังไงว่าตาแห้ง ตาแห้งมันเป็นยังไงฮะ
ตามันแห้งๆมันก็จะขัดอะค่ะ แล้วก็จะเกิดอาการปวดขึ้นมา
เออจะปวด
คุณหมอบอกว่าถ้าตาแห้งก็ต้องหยอดน้ำตาเทียม
ครับ
แล้วมันดีขึ้น
มันจะดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ แล้วพอ
ทราบสาเหตุไหมครับตอนนั้น
คือ เกิดจากการที่คุณหมอบอกว่าอาจจะเกิดจากการที่เราแพ้แสง ยู วี ก็ได้ หรือว่าอาจบางทีอาจจะเกิดจากการเสื่อมของตัวตัวเยื่อบุตาเองค่ะใช่
อืม ตัวเยื่อบุตาเอง นะครับ อือฮึตรงนั้นนี่นี่เป็นอาการต้อลมนี่เป็นเกิดจากอะไรครับอาจารย์ อย่างที่บอกว่าน่าจะหลาย ๆ สาเหตุใช่ไหมฮะ
ค่ะมันมีสาเหตุได้หลายสาเหตุนะคะ
ครับ
แสงที่เราไม่สามารถที่จะทนต่อมันได้นะคะโดยเฉพาะแสง ยู วี อันนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเวลาออกแสงแดดจ้าๆเราต้องใส่แว่นตาดำ
ครับ อ่า
ใช่
กันแสงยู
อ่าฮะ
วี แต่ว่าต้องเป็นแว่นตาดำที่สามารถกันแสง ยู วี ได้นะไม่ใช่แว่นตาดำธรรมดาราคา เจ็ดแปดสิบบาทอันนั้นกันไม่ได้นะคะ
ครับ
อาจจะเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันอีกอันหนึ่ง
อืม
นะคะที่มีผลต่อเยื่อบุตาทำให้เยื่อบุตาเนี่ยเกิดการอักเสบ
ค่ะ
นะคะ ตาแห้งนี่สังเกตได้ง่ายมากมันจะแสบตา
ค่ะ
มันจะแสบตามันจะรู้สึกแสบแสบแล้วก็จะตามมาด้วยอาการคัน
อืม
ต้องขยี้
ครับ
ค่ะจะต้องขยี้ตาแล้วพอขยี้เสร็จตาเป็นไงฮะ
ต้องขยี้
ตาก็จะแดง
แดงเลยนะฮะอันนี้เป็นลักษณะของต้อลม
ครับ
นะฮะซึ่งถ้าต้อลมที่เราทราบว่าสาเหตุเกิดจากการแพ้แสง ยู วี หรือว่าเกิดจากตามันแห้งเยื่อบุมันอักเสบอันนี้ใช้น้ำตาเทียมได้
ครับ
นะฮะ
มีโอกาสหายไหมครับ
อ๋อมีโอกาสหายได้ค่ะคนไม่ได้เป็นตลอดนะคะถ้าใช้น้ำตาเทียมไปนานๆแล้วก็พยายามเลี่ยงสิ่งที่เราแพ้
อืม ครับ
เราก็จะไม่เกิดนะฮะ
อ่าฮะ คุณหมอตอนนั้นให้ยาหรือว่าให้ทานอะไร
ก็ให้ยาแก้อักเสบ ให้ให้ทานยาแก้อักเสบนะคะแล้วก็คือหนึ่งแนะนำให้
ครับ
สวมแว่นกันแดดเวลาออกแดด
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็อย่าอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานแล้วก็
ครับ
เหมือนกับถ้าถ้ามีอาการระคายเคืองที่ตา ก็ให้ใช้น้ำตาเทียมหยอด
หยอด
แต่ว่าเป็นอย่างนี้มานานมากเลยค่ะ แล้วมันไม่ดีขึ้นนะคะ
ไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้น เพื่อนที่เป็นรุ่นเดียวกันนี่ ตอนเดี๋ยวนี้กลายเป็น
อ๋อมีเป็นรุ่นด้วยเหรอฮะ
<laughs> ก็เพื่อนๆส่วนมากก็จะเป็นนะคะ
อ๋อนะ
แล้วของเขานี่ก็จะกลายเป็นแบบเหมือนกับต้อเนื้อค่ะ ที่ลามเข้ามาในปูดๆขึ้นมาเยอะๆจนลามเข้าไปในเนื้อตาดำอะค่ะ
อืม ฟังดูแล้วหวาดเสียวจังเลยฮะท่าน
อยู่ที่พฤติกรรมนะคะ
ครับ
คือคนสมัยใหม่เนี่ยใช้จอคอมพิวเตอร์เยอะมาก บางคนนั่งอยู่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวันนะคะ
อืม เพราะว่าปกติไม่ควรไม่
ซึ่งแสงที่ radiate ออกมาเนี่ยมันอันตรายต่อสายตา
เออ ครับครับ
นะคะ
ซึ่งรวมไปถึงโทรทัศน์ด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกให้อยู่ห่างสองเมตรไงฮะโทรทัศน์
ครับ
แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะอยู่ค่อนข้างใกล้
ครับใช่
เพราะฉะนั้น จะต้องมีตัวกรองนะคะถ้าไม่มีตัวกรองก็ที่เขาบอกว่าไม่ควรนั่งเกินหนึ่งชั่วโมง
อืม
แล้วจะต้องพักสักครึ่งชั่วโมง
ครับ อืม
เพื่อให้สายตาอะไรมันปรับเข้ามาใหม่ให้ดีขึ้นเพราะว่าต้อลมนี่มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นต้ออื่นได้
ครับ
ต้อเนื้อ
อืม
เป็นต้อเนื้อนานๆอาจจะตามมาด้วยต้อหิน
ครับ
ถ้าถึงขั้นต้อหินมันก็จะตามมาด้วยตาบอดอะไรพวกนี้นะฮะมันมันมั้นจะตามกันมานะคะ
โอ ครับซึ่งเป็นโรคเป็นโรคคนรุ่นใหม่นะฮะเป็นโรคคนรุ่นใหม่แต่ว่าก็ยังมีอีกโรคหนึ่งมีอาการหนึ่งก็คือปวดตึงบริเวณสะบัก
ใช่ค่ะ เอ่อไม่เชิงสะบักอะค่ะ จะเป็นช่วงต่อระหว่างเอ่อกระดูก
ต้นคอ
ต้นคอค่ะตรงกระดูกสันหลังกับ
ครับ ท้ายทอย
กับข้อต่อตรงกระดูกก้านคอเนี่ยค่ะตรงช่วงเนี้ย
อ๋อ
มันจะเป็นตึงแบบปวด แล้วมันก็เพิ่มเพิ่ม limit ของมัน
เพิ่ม อืมฮึอืมฮึ
เพิ่มปริมาณของการปวดขึ้นนะคะเรื่อย
ปะปัจปัจจุบันนี้อาชีพอะไรครับ
ๆค้าขายค่ะ
ค้าขายต้องอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์นานๆหรือเปล่าฮะ
ก็เวลาเข้าไปเล่น เน็ตไปท่องเน็ตอะไรเพื่อหาความรู้บ้างด้วย
ครับ อืมอืมแต่ก็ไม่ได้อยู่ประจำนาน
ไม่ได้อยู่ประจำเพราะว่าอยู่ประจำไม่ได้เลยค่ะ
ๆอ่าฮะ
คือมันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอะนะฮะ
ครับ
จะต้องออกกำลังกายกายบริหารที่สามารถที่จะคลายกล้ามเนื้อบริเวณนี้ได้
โอ้การออกกำลังกายเล่นกีฬา
แต่ ปกติเป็นคนที่เล่นกีฬาทุกประเภทเลยค่ะแล้วเต้นแอโรบิกทุกวันทุกเย็นแต่ว่าอาจจะเหมือนกับคุณหมอแผนโบราณท่านบอกว่าเออเป็นแพ้ภูมิตัวเองนะถ้าเกิดอาการเครียดทำงานหนักหรืออะไรไม่ทำงานหนักก็ตามแม้แต่ภาวะเครียดก็จะทำให้ปวดตึงแล้วเกิดการอักเสบของข้อต่อได้
อืม โอ้มีด้วยเหรอฮะอาจารย์ครับ
เครียดที่ทำมันลงถึงกล้ามเนื้อค่ะ
ครับ
อาการเครียดเราเครียดจากสมองแต่อย่าลืมว่าสมองควบคุมการทำงานทุกอย่างของร่างกายถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเกิดอาการเครียดขึ้นมามันมีสารอะไรบางอย่างหลั่งลงมาเพราะฉะนั้นการทำงานการสั่งการของสมองเนี่ยมันจะผิดไป
อืม ครับครับอืมฮึ
นะ อันนี้ที่ว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่เฉพาะการทำงานของระบบประสาทผิดไประบบภูมิคุ้มกันก็เพี้ยนไปด้วย
อืมอืมฮึ
นะ นั้นภาวะเครียดนี่เป็นภาวะที่ก่อให้เกิดโรคได้หลายอย่าง
โรคหลายอย่างเพราะฉะนั้นอย่าเครียดเด็ดขาดนะฮะคราวนี้มารู้จักบิมได้ยังไงฮะ
นะฮะ
ก็เริ่มจากที่คุณแม่ก่อน คุณแม่เป็นเป็นในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของหัวเข่า
หัวเข่าครับ
แล้วก็ในเรื่องของปลายประสาทอักเสบ ก็เข้าไปท่องเน็ตเนี่ยค่ะ
อืม
หาความรู้ให้ แล้วก็มารู้จักบิมแล้วก็ให้คุณแม่ทานบิม
ครับ
แล้วคุณแม่ก็เอ่อทานได้เดือนหนึ่งอาการชาที่ปลายมือปลายเท้าอะไรเงี้ย ก็หายไปดีขึ้น
อืมเดือนเดียวดีขึ้นเลยครับ
ใช่ค่ะ คุณแม่ทานวันละหกแคปซูล
โอ้อือฮะ
ก็ ดีขึ้นจากอาการที่แม่เป็นหลายๆโรคเราก็เริ่มเอ๊ะเราก็เกิดอาการอักเสบเหมือนกันนะพอจะมีความรู้
เอ๊ะแต่ไม่คนละโลกนะเออ
พอจะมีความรู้ว่าเออมันช่วยลดอาการอักเสบได้ก็เลยเออลองทานดีดีกว่าช่วงแรกๆก็ทานวันละเช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ด
ครับ
สองอาทิตย์แรกเนี่ยอาการปวดที่เวลาเราผ่านขับรถผ่านลูกระนาดเนี่ยหายไปเลยค่ะไม่มีเลย
ลูกระนาดหายไปหรือ
อาการปวดของเราเนี่ยค่ะเวลาเรานั่งรถนั่งอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออาการปวดหายไป อ่าฮะ
ตกหลุมอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ แล้วก็หนึ่งเดือนผ่านไปรู้สึกว่าเอ๊ะ เวลาไปเดินห้างเนี่ยกลับมาต้องต้องอัดพาราแล้วค่ะมันจะปวดปวดจนแบบถ้าใครใช่ใช่
ปวด ปวดตรงกะโหลกนะตรงเบ้าตาใช่ไหมอ่า
แล้วแล้วแล้วดึงไปที่ท้ายทอยเลยถ้าใครมีภาวะปวดของต้อลมต้อเนื้อเนี่ยจะรู้ว่ามันทรมานยิ่งกว่าไมเกรนนะคะ
ครับ อื
เหมือนหัวเราจะระเบิดเลยอะค่ะ
ม อืมอืมอืม
แล้วเอ่อพอรู้สึกว่าทานได้เดือนนึงเอ๊ะอาการตรงนี้มันก็ไม่มีแต่ทำไมเวลาเราไปห้างไปอะไรเงี้ยมัน ไม่มีอาการแบบปวดตาเหมือนเมื่อก่อนก็เลย
ครับ
ก็เลยมาดูให้ชัดๆว่าตาเราเปลี่ยนไปไหมเพราะว่ามันจะมีปกติเมื่อก่อนนะคะมันจะมีถุงน้ำใสๆตรงบริเวณหัวตา
ครับ อืม
แล้วมันก็มันจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะอยู่กับเรามาอย่างเงี้ยเป็นหกเจ็ดปีแล้วอะค่ะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วพอพอวันที่ไปเปิด ดูเปลือกตาเนี่ยเปิดดู
อันนี้หลังจากบิมไปแล้วนะ
ใช่ค่ะหลังจากบิมได้เดือนหนึ่งรู้สึกว่าเออถุงน้ำมันฝ่อลงอะค่ะ
อ่า ได้เดือนหนึ่ง หาไม่เจอ
ไม่เป็น ใช่ค่ะมันมันจะเป็นลางๆเหมือนเหมือนมีมีอยู่แต่ว่ามันไม่นูนขึ้นมามันฝ่อลงไปเลยอะค่ะเป็นแค่รอยเหมือนกับแผลเป็นนะคะ
อ่าฮะ ครับ เล็กลง ครับครับ อืมอันนี้เป็นปฏิกิริยาของบิม
อาจจะใช่นะคะเพราะว่าอันนี้ที่มันเป็นถุงน้ำขึ้นมานี่มันก็บอกถึงการอักเสบการแพ้อย่างหนึ่งนะคะ
ครับ อ๋อใช่ใช่ ครับ
อันนี้มันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบอะไร เพราะว่า เวลาเกิดการอักเสบเนี่ยอาการบวมที่เกิดขึ้นก็คือบวมจากน้ำนั่นเอง
ครับ
ถ้ามันลดการอักเสบได้ไอ้น้ำนี่มันก็จะค่อยๆซึมลงไป
อืมซึ่งตาก็เหมือนกับกล้ามเนื้อ
เหมือนเหมือนกันค่ะที่ไหนเหมือนเกิดเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันด้วย อ่าทุกวันนี้ก็ยังบิม
บิมทุกวันค่ะบิมทั้งบ้านเลยค่ะ
<laughs>
บิมทั้งบ้านเลยขาดไม่ได้เลยค่ะ
อาการปวดตึง ที่เกี่ยวกับสะบักหลังไหล่ก็
ไม่มีค่ะเพราะว่า
อืม
ปกติจะเป็นคนที่เอ่ออารมณ์แบบ แปลง่ายค่ะ แล้วจะเครียดบ่อย
โอ
ถ้าถ้าเครียดบ่อยก็จะเริ่มปวด
้ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่รู้สึกปวดอะค่ะ
ไม่ขี้หงุดหงิด
ไม่ขี้หงุดหงิดด้วยเดี๋ยวนี้
เออเออเพราะฉะนั้นก็อย่าหงุดหงิดอย่าเครียดนะฮะ
ใช
<laughs> เอาละครับก็ต้องบิมต่อไปนะครับทุกวันนี้บิมวันละ
่ บิมวันละเดี๋ยวนี้สองเม็ดค่ะเพราะว่าลดปริมาณลง
เหลือสองเมตร
เพราะว่าคุณคุณที่บ้านเนี่ยบิมกันทางบ้านต้องต้องคุณแม่วันละสี่เม็ด
ก็แบ่งกัน
แบ่งกัน
อ๋อ
แต่ของตัวเองเดี๋ยวนี้อาการเริ่มดีขึ้นก็วันละสองเม็ดก็รู้สึกโอเคค่ะ
ครับ ดีนะครับบิมช่วยทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขขึ้นด้วยนะครับ